ถ้าหากเราจะพูดถึงการฟอกสีฟันในฟันธรรมชาติที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยผมก็จะขอแบ่งใหญ่ๆออกเป็นสองแบบครับผมก็คือเป็นการฟอกสีฟันใน clinic ของทันตแพทย์แล้วก็เป็นการฟอกสีฟันโดยตัวของผู้รับบริการเองที่บ้านครับซึ่งสองแบบนี้ก็จะมีความแตกต่างกันในแง่ของความเข้มข้นของน้ำยาฟอกสีฟันการที่เราทำการฟอกสีฟันที่ clinic ทันตแพทย์เนี่ยนะครับเราก็จะใช้น้ำยาฟอกสีฟันที่มีความเข้มข้นสูงเพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยผู้รับบริการเนี่ยถูกควบคุมแล้วก็ดูแลโดยทันตแพทย์อย่างใกล้ชิดก็จะมีความปลอดภัยครับแต่ว่าอาจจะมีการเสียวฟันในระยะเวลาระหว่างที่ทำการฟอกสีฟันได้ครับอีกแบบหนึ่งก็เป็นการที่ผู้รับบริการเนี่ยเอาลักษณะของถาดฟอกสีฟันกับน้ำยาฟอกสีฟันไปทำเองที่บ้านกรณีนี้เราก็จะใช้ความเข้มข้นของน้ำยาฟอกสีฟันที่มีลักษณะความเข้มข้นต่ำกว่าการที่เราทำที่ clinic ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะทำการฟอกสีฟันนานกว่านะครับถึงจะเห็นว่าฟันขาวขึ้นหรือว่ามีความ สดใสมากขึ้นนะครับทั้งสองแบบนี้นะครับในปัจจุบันต่างก็มีความปลอดภัยนะครับถ้าเผื่อสามารถที่จะดูแลแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำได้อย่างถูกต้องครับแล้วก็บางคนเนี่ยที่ต้องการสีฟันที่มีความขาวมากขึ้นมากๆเนี่ยก็อาจจะทำร่วมกันทั้งการทำการฟอกสีฟันที่ clinic แล้วก็นำลักษณะของถาดฟอกสีฟันแล้วก็น้ำยาฟอกสีฟันที่มีความเข้มข้นต่ำๆกลับไปทำต่อเองที่บ้านอีกด้วยครับ